บารมีสร้างได้ยังไง
โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ มีเรื่องมาแบ่งปันกันนะคะ เรื่องมีว่านานมาแล้วที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา มีเฒ่าแก่คนหนึ่ง ชาวบ้านทั่วไป เขาเรียกแกว่า เฒ่าแก่ลิมค่ะ แกเป็นเหมือนพระเวสสันดรของคนเบตง ตื่นเช้ามานั่งอยู่หน้าบ้าน ใครผ่านมาก็เรียกมาแจกเงิน คนละห้าบาทสิบบาท ถ้าว่าไปกินกาแฟร้านไหนมีคนนั่งกินอยู่กี่คน แกเลี้ยงหมดเลยนะคะ เป็นอย่างนี้ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาค่ะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่คนทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ คนเฒ่าคนแก่ หรือแม้แต่หนุ่มสาวก็ไม่ได้ก็ไม่เลือกหน้านะคะ แกมีสวนยาง มีร้านค้า มีทรัพย์สมบัติพอสมควรค่ะ แต่ว่าไม่มีใครรังแกนะคะ ไม่ว่าจากผู้ก่อการร้ายโจรแบ่งแยกดินแดน หัวขโมย ตีนแมวย่องเบา หรือพวกลักเล็กขโมยน้อย เฒ่าแก่ลิ้มไม่เคยถูกปล้น ไม่เคยถูกจี้ ไม่เคยถูกขู่ เจ้าของสวนยางหลายแห่งต้องจ่ายค่าคุ้มครองให้กับผู้มีอิทธิพล แต่ว่าเฒ่าแก่ลิ้มไม่ต้องจ่ายนะคะ ไม่มีใครมาทวง ไม่มีใครมาขอ ไม่มีใครมาเรียกร้อง แกอยู่อย่างปลอดภัย สบายใจค่ะ เพราะอะไรหรือ ก็เพราะว่าแกมีเครื่องป้องกันที่ดี ก็คือความมีน้ำใจ ความดี ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ที่แกหว่านไว้เรื่อยๆ จนออกดอกออกผลนั่นแหละ ที่ช่วยแกไว้ค่ะ และทั้งหมดที่เล่ามานี้ นี่แหละคือบารมี ไม่ใช่ตำแหน่ง ไม่ใช่อำนาจ ไม่ใช่เงินทอง แต่เป็นความดีที่เพียรทำเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ เรื่องนี้มาจากท่านปัญญานันทภิกขุ วัดชมทานสฤษดิ์ สวัสดีค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast